ทุกคนครับเดี๋ยวเราจะออกจาก Lost in Bangkok ไปนางเลิ้งไป นมัสการถวายสักการะนะครับเอ่อเอ่อพระบรมราชานุสาวรีย์ในหลวงรัชกาลที่เก้าจากตรงนี้นะฮะเตียงนอนน่านอนไหมทุกคนจากดูซีนี่ทุกคน นี่ฮะลูกผลไม้ยักษ์ที่หลวงพ่อให้มาเราเก็บไว้อย่างดีนะฮะทุกคน นี่ฮะ มีตู้นิรภัยมินิบาร์นะฮะเป็น ถือว่าเป็น โฮสเทลโรงแรมนะฮะโรงแรมที่ดีที่สุด ที่หนึ่งนะฮะเดี๋ยวเราไปออกจากที่นี่ไปทุกคนนี่ฮะ เรื่องความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวนะฮะที่นี่เป็นที่หนึ่งนะมีตู้นิรภัยให้ ไดร์เป่าผมที่ซักผ้าให้ เลิศมากเห็นไหมฮะ นี่ถ้าเป็นชั้นสามจะเป็นห้องรวมนะฮะทุกคนเลิศมากดูบรรยากาศทุกคนสามารถนั่งทำงานตรงนี้ได้เรากรี๊ดเลยทุกคนออกไปก็เห็นธนาคาร เลยธนาคารแห่งประเทศไทยนะฮะแล้วก็ไปรษณีย์เทวเวศนะทุกคน เราลงไปนะเราจะไป เอ่อ นางเลิ้งให้ได้โดยการที่ออกไปแล้วเลี้ยวขวา เลียบคลองผดุงกรุงเกษมทุกคนเห็นไหมนักท่องเที่ยวมาตลอดเลยทุกคน นี่ฮะ นี่จะเป็นบาร์ จะเป็นบาร์ที่น่ารักมากเลยนะฮะนี่ฮะบาร์ นะฮะ นี่ฮะบาร์นะฮะนี่สามารถนั่งกินนั่งเที่ยวนั่ง เล่นเน็ตเล่นไลน์หรือนะฮะ ข้างนี้ก็จะเป็นห้องพักนะฮะข้างใน นี่ฮะเราชอบมากเลยชั้นหนึ่งจะเป็นแบบนี้ฮะทุกคน นี่ชั้นหนึ่งจะเป็นแบบนี้เห็นไหมฮะ จะมีชาวต่างชาติตลอดเลยทุกคนนะฮะ นี่นี่ห้องเก็บของห้องเก็บอาหาร นะฮะ นี่นะฮะทุกคน เห็นไหมฮะ ไหมฮะอันนี้นะครับบรรยากาศข้างล่างเนี่ยสามารถขึ้นข้างบนไปนั่งเล่นนั่งชิลได้ Lost in Bangkok นะฮะ นะฮะ นะ นี่เป็น signature ของที่นี่นะฮะ นะ signature ของที่นี่จะทุกคนน่ารักแม้ทางเข้าจะมีสวนน่ารักมากเลยนะครับนี่ฮะพนักงานน่ารักมากเลยทุกคนนะฮะ นี่ฮะ เห็นไหมฮะ นี่ฮะเราออกมา ถ้าไปซ้ายมือ ไปวัดอินทรวิหารนะฮะ วัดอินตรงนี้แล้วก็ตรงนั้นสี่แยกบางขุนพรหมสะพานพระรามแปดเห็นไหมที่มันเป็นกระโดงสวยๆเดี๋ยวคืนนี้ถ้ามีเวลาเราจะเดินนะฮะบนสะพานสวยๆเลยที่เป็นสายระโยงระยาง กลางคืนจะสวยถ้าไปขวาก็จะไปเทเวศแล้วก็จะมีคลองผดุงกรุงเกษมเราจะเนี่ยจะขับรถไปเลียบลงไปถึงแยกเทวกรรมก็จะเจออนุสาวรีย์ตรงที่ตั้งของพระบรมราชานุสาวรีย์ในหลวงรัชกาลที่เก้าทุกคนน่ารักมากจากโรงแรม Lost in บี เค เค จ้ะทุกคน เรากรี๊ดเลยอ่ะ คือเป็นทำเลทองมากตรงนี้ก็จะเป็นข้าวซอยสุภาพเนี่ยฮะอันนี้ข้าวซอยสุภาพเห็นไหมเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปกินข้าวซอยสุภาพให้ได้ทุกคนตรงนี้ นะฮะตรงสี่แยกตรงนั้นก็จะเป็นข้าวต้มเทเวศนะฮะเลยไปตรงเอ่อสี่เสาเทเวศตรงนั้นพิษณุโลกซอยแปดก็จะเป็นเอ่อเขาเรียกว่าข้าวขาหมูสี่พี่น้องจากทุกคน ข้าวขาหมูสี่พี่น้องนะฮะแต่เราจะยังไม่ไปวัดนะเราไปมาแล้วไง ไปบ่อยแล้วแต่เราจะไปเอ่อ พาไปชมสถานที่ตั้งอนุสาวรีย์ดีกว่าดีไหมฮะของในหลวงรัชกาลที่เก้าอันนี้เขากำลังสร้างถนนเขาเรียกว่าอะไรนะสร้างรถไฟสายสีม่วงอยู่นะทุกคนไม่ใช่สีชมพูนะพูดผิดเมื่อเช้าเนี่ยฮะตรงนี้เลยเนี่ยค่ะนี่เลยฮะ นะฮะทุกคนนะครับ นะฮะ เดี๋ยวเราไปทางนี้นะทุกคนเราหยุดกล้องไว้ก่อนนะเดี๋ยวจะงงนะฮะ นี่ฮะ Lost In อยู่ตรงนี้เห็นไหมฮะนี่ Lost In บี เค เค Hotel นะฮะ นี่ฮะถ้าเรามาฝั่งนี้ ขวามือก็จะไป บางลำพู ใช่ไหมวัดใหม่อมตะรสถูกไหมฮะ ก็จะเป็นข้าวสารไง แล้วก็ตรงนี้เห็นไหมฮะที่ธนาคารเนี่ยฮะธนาคารกรุงไทยเออกรุงไทยเนี่ยทุกคนก็จะเป็นเอ่อ วัดอินทรวิหารเข้าไปข้างในซอยเล็กๆกันนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปเส้นนี้ไปแยกเทวกรรมโดยการ ขับรถตรงนี้นะฮะ เลียบคลองผดุงกรุงเกษมไปประมาณสองนาทีไม่ถึงก็จะเจอแยกเทวกรรมแล้วก็เลี้ยวซ้ายไปก็จะเข้าไปชมอนุสาวรีย์นมัสการนะฮะทุกคนแต่ถ้าตรงไปนี้เรื่อยๆจะเห็น ตลาดเทเวศทุกคนตรงไปก็เป็นหอสมุดนะฮะหอสมุดท่าวาสุกรีหอสมุดแห่งชาติสวนอ้อย สวนดุสิตนะฮะ แต่เราไปตรงนี้ฮะตรงนี้ฮะ แยกเลี้ยวขวานะฮะ นี่ครับทุกคนสี่แยกเทเวศนะฮะตลาดเทเวศอยู่ตรงนี้เลย เลี้ยวซ้ายก็เข้าวัดนะฮะ แล้วก็ ตรงไปก็จะเป็นหอสมุดแห่งชาติแต่เราเลี้ยวขวานี่คือคลองผดุงกรุงเกษมเห็นไหมฮะเนี่ยฮะทางนี้ฮะเลี้ยวไปเรื่อยๆนะฮะเราจะเลี้ยวขวา อันนี้คือวัดนรนาถสุนทริการามนะฮะแต่เราจะเลี้ยวขวานี้ถูกไหมฮะอันนี้คือสะพานเทเวศนฤมิตรนะฮะตลาดเทเวศเนี่ยฮะทุกคนเห็นไหมฮะ เมื่อเช้าที่เราไปกินข้าวขาหมู ก็จะอยู่ตรงนั้นนะฮะ ถนนพิษณุโลกตรงนี้ฮะซอยแปดตรงข้ามกับซอยแปดนะฮะก็จะเป็นขาหมูสี่พี่น้องแต่เราจะเลี้ยวขวานี้แล้วนะทุกคน เราเราเลี้ยวขวาจากเมื่อกี้ใช่ไหมสะพานเทเวศนฤมิตรเรามาเจอนะฮะสะพานวิสุกรรมนฤมานนะฮะแล้วก็ผ่านฟ้าเทเวศจะอยู่ตรงนู้นนะฮะผ่านฟ้า ผ่านฟ้าอะไรเขาเรียกผ่านฟ้าลีลาศอ่าแต่ตอนนี้เรากำลังเจอสะพานวิสุกรรมนฤมานตรงนี้เขาครุสภาอยู่ตรงนี้ทุกคน จำได้ไหมครุสภาตรงไปเรากำลังจะหาแยกเทวกรรมนะทุกคนอ๋อนี่ไงถนนประชาธิปไตยที่เราเจอเลี้ยวขวาจำได้ไหมที่เรามากินข้าวซอยบ้านคุณยายอยู่ตรงนี้แล้วก็ข้าวเอ่อข้าวหมูแดง นะฮะเอ่อข้าวมันไก่ของ ชื่ออะไรนะวรรณพรจำได้ไหมเนี่ยเนี่ยเลี้ยวขวาไปก็ถึงแล้ว นะฮะที่เลี้ยวขวาไปนี่ก็ก่อนจะถึงสี่แยกบางขุนพรหมนะฮะก็จะเจอข้าวมันไก่กับข้าวซอยจะเยื้องกันนะข้าวซอยคุณยายอยู่ตรงนี้แต่เราตรงไปนะ อันนี้คือสี่แยก นะฮะสะพานวิสุกรรมนฤมานชื่อเพราะไหมวิสุกรรมนฤมานนะฮะ ถ้าเกิดเราย้อนกลับไปตรงนี้ก็จะเจอ ต้นรวงผึ้งนะฮะวันก่อนที่เราทำคลิปไปมีต้นรวงผึ้งนะฮะ อ่ะเราตรงไปนะเดี๋ยวหยุดก่อนตรงไปนี่นะฮะทุกคน นี่